มา part นี้เราควรจะทำยังไงดี โอ้ Solar Core ไม่มีอะไรเลยอะ รู้สึกเสียใจครับที่ผมไม่สามารถทำได้ น่าจะเน้นไปที่ไอ้นั่นไปเลย ไอ้ที่สร้างของไปเลยเมื่อกี้ เราได้ฐานมาแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะอัปเกรดฐานได้ใช่ไหม โอเค
In Arodin Shakuras.
มันมาก็อย่างนี้เลยนะ ผมไม่ได้ข้ามฉากใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันมามันก็อย่างนี้เลย ว้าว Glacius
Shakuras has fallen, and Amon's grip tightens.
Sentry
If we are to stand against him,
พระคอฮอลนี่ได้อะไรนะ ได้ Mortal ไหม
the Terrans of Korhal have in their possession the Xel'Naga Keystone, which Zeratul foresaw would lead to our salvation.
Glacius ก่อนแล้วกัน ผมพยายามจะไปดาวสำคัญทีหลัง ป่ะ เสียดาย Solar Light เหมือนกันเซ็งตามเมื่อกี้
Glacius Facility. Within lies the greatest weaponry the Empire ever developed.
ในนี้มีอาวุธครับมีอาวุธที่รุนแรง มากอยู่ในนั้น
It is the site of the Purifier Revival Program.
มี Purify ครับ Purifier ครับ
The forbidden weapon.
ยานแม่นั่นแหละ
They were sealed away by the Conclave, never to be restored.
The ancient purifiers are not kept here, Preserver. They are still locked away. Here, on Glacius, our researchers have been developing prototype weaponry inspired by that ancient technology.
โอ้ยรู้สึกว่าจะมีที่แบบ ว่า
You speak above your caste, Kalai. This is unimaginable heresy.
จะมีที่ที่ทำให้ หุ่นยนต์หรือว่า
We are outmatched by Amon's forces and facing annihilation.
unit ของเรา เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้อีก
If this technology may help us, we will use it.
ถ้าสิ่งนี้ช่วยได้เราก็จะเอามันมาใช้ครับ ขอบอกว่า ว้าว นั่นอะไร
The Tal'Darim. Here. They are attacking the facility.
Amon has unleashed his servants. Ready our warriors!
เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ ผมขอพูดนิดนึงว่า Legacy of the Void ยากกว่า Heart of the Swarm ครับ ยากกว่าประมาณหนึ่งเลยอะ
If we are to obtain the Purifier technology, then we must move quickly. The Tal'Darim are preparing to fire upon the facility.
ต้องรีบ หน่อยศัตรู เพราะเป็นซีลอตครับ ผมว่านะเราเอา Dark Templar แบบ แต่อย่างนี้มันก็โหดดี Dragoon เหรอ Dragoon มันก็โหดดีเหมือนกัน Zealot แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ Zealot แบบนี้เวลาเราไปบุกเขาอะมันจะอยู่หลังอะเพราะว่ามันติดอะ แต่ถ้าเราเอาแบบนี้มันก็กระโดดเข้าไปตีได้เลย
The Shadow Guard waits.
แต่แบบหมุนมันก็แรงอะ
We are the Blades of Iron.
ลองเปลี่ยนบ้าง
The Shadow Guard.
ลองเปลี่ยนบ้างลองเปลี่ยนบ้าง แต่ศัตรูครั้งนี้เป็น Zealot จำนวนมากที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมเปลี่ยนกลับครับ <laughs> ถ้าศัตรูเป็น Zealot จำนวนมากก็ต้อง
Blades of Iron.
ใช้อย่างเงี้ยแหละ
I have received word from your staff.
เนี่ยกองกำลังของมันเนี่ย ให้ชนะด่านนี้ อย่าให้พวกมัน ให้มันทำลาย forbidden อะไรนะ any of your unit อย่าให้มันทำลาย unit เราได้เลยด้วยไอ displacement beam อะไรนั่นแหละ ด้านนี้ก็ทำลาย6 gateway ทำลาย gateway หรือ warp gate ครับต้องไปทำลายฐานของมัน ได้ลองดูลองดูเราได้ unit เป็น sentry ตอนนี้ sentry ทำอะไรได้หลายอย่างมาก ฝ่าย Protoss จะเป็นฝ่ายที่ต้องการการไมโครค่อนข้างสูงสุดๆเลยครับถ้าจะเล่นแบบโหดๆเก่งๆเลยนะต้องการการไมโครสูงคำว่าไมโครหมายถึงว่า ควบคุม unit อะ ตอนที่เราสู้อยู่ในการตะลุมบอน Zerg อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่อันเนี้ยจำเป็นมาก เพราะว่าแทบถ้าเราดูนะแทบจะ unit ทุกตัวของฝ่าย Protoss จะมี skill ให้กด แล้วมันแบบ มันต้องเลือกมันเหนื่อยเหมือนกันอ๋อเนี่ยห้ามให้นะทำลาย unit เราได้เลยแม้แต่ตัวเดียว
Hierarch, the Tal'Darim are unleashing their mothership's phase displacement beam against Glacius's orbital defenses.
I am First Descendant Alaric,
คนนี้ก็โดนครับเอ มอนควบคุมไป
and I've been charged with destroying this facility.
แล้วเหมือนกัน
You seek the technology vault, but you are too late.
มันบอกว่าเราอยากได้อันนี้ใช่ไหมแต่มันช้า
It will be annihilated along with the rest of this pathetic world.
เกินไปละ อยากได้อาวุธใช่ไหม มันจะทำลายไปหมด
Use your time to withdraw from the system, or remain here
มัน บอกเอาเวลาเนี้ยหนีไปดีกว่าหรือว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วก็
and watch your forces burn to ash. I care little what you choose.
โดนเผาให้ กลายเป็น ผุยผงก็ได้
He is not entirely correct. If we begin now, our forces could outpace the displacement beam.
Then we are going in.
งั้นเราจะบุกเข้าไป
Command.
เฮ้ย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 
We stand unified.
โอ้
The displacement beam is advancing. We must reach the vault before it is destroyed.
ต้องไปให้ถึงเว้าก่อน ก่อนที่มันจะไปทำลายสิ่งนั้นครับ เนี่ยมันน่าจะเปิด sentry ออกมา โอเค อย่าไปขวางเส้นทางการยิงเลเซอร์ของมันก็พอแล้วครับ เราก็จะไม่โดน achievement นั้นมันก็จะสามารถเคลียร์ได้
I am detecting a Tal'Darim force amassing outside of our nexus point.
ศัตรูบุก มา
We must prepare for assault. Wait, these sentries were left behind. Let me activate them. They are quite effective at restoring shields to nearby warriors.
Activate เลยครับ
You have not enough minerals.
ชิงชิงชิง เฮ้ย แป๊บ sentry ต้องไปนันนี้ กดผิดท่าครับ อ๋อ มันคือตัวฮิว
And there. Our gateways are now calibrated to warp them in as well.
มันคือตัวฮิว สร้างได้แล้วด้วย เยี่ยม อืม
You have not enough minerals.
Pylon ผมค่อนข้างจะเน้นเป็นแบบ Zealot เยอะหน่อยนะ การเล่นครั้งเนี้ย อาจจะเน้นมี Dragoon บ้าง มี Dragoon บ้างแต่ไม่เยอะเท่า Zealot ผมจะเน้นลองดูว่าถ้าเราเปลี่ยนแผนการเล่นดูจะเป็นยังไง
You have not enough minerals.
ไว้ป้องกันบ้างครับ เผื่อไว้เผื่อมันบุกเข้ามา วาร์ปลงมาเลย จริงๆอ่ะ ให้ฐานใหญ่ดีแล้วล่ะ เราต้องการ probe แรกๆ ยิ่ง probe เยอะเงินยิ่งเร็ว โอเค แต่แบบมีแต่ฐานนะไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย ไม่มี unit Sentry เหมือนเป็นตัว heal อะ ตีไม่เป็นเหรอ ปกติมันตีเป็นนะ ตีเป็น แต่เน้น heal ก็น่ารักไม่เลวเหมือนกัน เต็มละ ในเวลาบุกหรือยัง โอเค มาแล้ว รู้สึกว่า Zealot ฝ่ายเราจะโหดกว่านะ ก็ต้องแหงอยู่แล้ว
You require more Vespene gas. My life for upgrade complete.
อัปเกรด complete ทีนี้ก็อัปเกรดเกราะครับ ลองบุกดู ไปมันอย่างเงี้ยแหละ อย่าไปขวางทางอาวุธด้วย
Our forces are near the displacement beam. We must remain alert and stay out of its range.
ครับผม ผมทราบดี โอเค บุกต่อครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงได้ทันหรือเปล่านะ แต่น่าจะได้แหละ อันนี้ผมจะสร้างสตอดรากูลเพิ่ม เป็นตัวตีไกลของเราหน่อย โอเค เป็นตัวเพิ่มเกราะนี่ก็ดีเหมือนกันนะ Sentry เป็นอย่างนี้ก็
It appears the station scientists were storing raw solarite here as well.
โอ้ Solarite ได้ แล้ว
If possible, we should obtain it. Excellent. Solarite gathered.
เยี่ยม ได้ Solarite เพิ่มครับ
I have returned. My life for Aiur. Upgrade complete. We embrace the glory of
Require more Vespene gas.
อุ้ย Phoenix Phoenix จะสามารถยก unit ของเราได้ครับ
Tal'Darim force field. We need to destroy its power source to clear the way.
ต้องทำลาย power source ก่อน อยู่ตรงนี้แล้วสิ
Ah, we've discovered more sentries. I will activate them now.
Yeah ได้ sentry เพิ่มครับ ดีเลยล่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้มันอยู่ ฮิวได้และยังแบบเพิ่มเกาะได้เรื่อยๆ นี่ ตัวนี้ดีมากเลยครับ
You require more Vespene gas.
I have returned.
อยู่ไหน อุ้ย Dark Templar High Templar แสบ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 เฮ้ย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 เลเซอร์มันมาทางนี้เว้ยเฮ้ย คราวนี้ครับหยุดครับ หยุดคู่ต่อสู้ 20 วินี่ น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เรากลับมาชนะได้ทันที ทำลายนี้ฐานป้อมปืนจะทำอะไรเราไม่ได้เลยครับ เก่งนะเนี่ย ดากูนอะเก่ง อันนี้อะไรครับ power source เหรอ ผมไม่มี Zealot อะ แล้วถ้าผมแบบให้ Zealot เดินมาตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเราจะเจ็บเอง ต้องหา Solar Light เพิ่มอีก มันคิดจะทำลายพวกเราให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
Not enough energy.
74 75เร็ว โอเค ฐานนี้แหละ พอมี Zealot อยู่แล้วก็ การบุกผมจะมั่นคงมากขึ้นครับ
Bringing nearby sentries online.
โอเค เข้าไปสปินเลย เฮ้ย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 อย่างนี้นับไหมเนี่ย ไม่นับหรอก สร้างไว้ก่อน โอเค มาได้ละ โอเค ได้ sentry เพิ่ม
Releasing sentries from stasis.
สู้ไหวไหม ไม่ไหวเดี๋ยวเพิ่มให้ เหมือนเมื่อกี้
Hierarch, I'm detecting movement from the Tal'Darim fleet.
อะไรอะ
Multiple transport signatures inbound on the facility.
Warp prisms. Clever. Alarak is activating the facility's old defenses, using them against us.
นี่อะไรอะ Phoenix ยังอยู่อีกเหรอ เมื่อกี้มันกองแกล้งอะไรครับ Warp Prism อะไรสักอย่างแหละ แต่ถ้าทางไม่น่าจะเป็นพวกอะ
Upgrade complete.
โอเค อันนี้ไม่น่าจะไปได้ ไปได้ปะโอ้ ฆ่า High Templar ก่อนเสมอ วับ บุกสิ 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 พอได้อยู่ เพราะว่า Zealot เรารู้สึกว่าจะปรับแต่งมาค่อนข้างจะถูกสถานการณ์ครับ คือศัตรูมันก็เน้นตีประชิดเหมือนกัน วันนี้เดินช้าจริงๆเลย งั้น โอ้ โดนบุก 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 แล้ว Solar Light เรายังหาไม่ครบเลย สวยแล้ว เหมือนจะต้องบุกอะนะ เฮ้ยไม่ไหว mineral ไม่พอครับ ยากนะ พูดตรงๆเลย ยากนะ แล้วแบบมันศัตรูมันไม่โง่นะมันฉลาดนะ มันเน้นตี Nexus เลยครับ เผื่อไม่โดน โอ้ รู้สึกว่าเราจะหยุดไม่ป้องกันไม่ได้ด้วยในแต่ละด่าน ถ้าเล่นของ Zerg ก็ยังพอทำได้แต่อันนี้แบบ ยากอะมันบุกมาจากทางไหนผมยังไม่รู้เลยครับทางบนนี้เหรอ นี่ผมก็เก็บแร่เต็มที่แล้วนะมันความเร็วของแร่มันก็ได้เท่านี้จริงๆอะ ไม่ได้ผม Solarite ผมว่าเก็บได้แค่นั้นอะผมต้องบุกต่อครับ อาจจะต้องตามเส้นทางเลเซอร์ไปอ่ะเพราะมันจะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้แต่ไอ้บ้านั่นทำให้เรามาหยุดไว้มาหยุดกองกำลังของเราไว้
Another Solarite sample obtained.
โอเค ถ้าเราเดินตามเลเซอร์เราจะโดนเลเซอร์แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องอ้อมนิดนึง ลองไปหาที่มันอาจจะอยู่ทางนี้ก็ได้อันเนี้ยอะไร
You have not enough minerals.
โอ้โหเจอครับเจอครับบุกเลยครับไม่ไหวละเดฟอีกทีหนึ่งผมคงแพ้แล้วแหละ เลเซอร์นี่ก็จะทำลายเว้าให้ได้อะ มันบุกมาแล้วด้วย ไม่เป็นไรเรายังมี การหยุดมันได้อยู่ ตรงนี้ ต้องใช้กันฐานเหรอ โอ้โห ยากเนี่ยมัน warp in มาเรื่อยๆเลย warp prism ไง ใช่มันก็พูดอยู่
Ula Sadari.
แสบ แสบ
Tie.
พอ
Commencing.
พอ
Mitoga. Vitok. Initiating.
โอ้
Commencing.
ทำลายเร็ว ทำลายเร็ว จบเลยไม่ไหวเว้ย
Initiating.
ด่านนี้ประมาทไม่ได้เลยสไลด์เก็บไม่หมดด้วย
Mitoga. Loktai.
ยากยากมากเลยภาคเนี้ย
Acquiring access.
Work quickly, Phase Smith. Focus the disruptor on that location.
เร็วเข้าเร็วเข้า
Let them burn.
I have its coordinates. Warping aboard the container now.
รีบเข้ารีบเก็บแล้วก็รีบไป
You are not as weak as you appear, Artanis. We shall meet again.
The Purifier weaponry is safely aboard the Spear of
รู้สึกว่าเราจะรอดแล้วนะตัวเราด้วย
There is
แล้วก็นี่ด้วย
prototype warrior here as well.
บอกว่า Prototype Warrior ครับ
I will have to examine it more closely.
ถ้าเป็น Immortal แล้วก็ตั้งแต่ด่านหนึ่งเราก็เจอแล้วแหละ ทำได้ไม่ครบตลอดเลยอะ ยาก ผมต้องการความฝึกฝนมากกว่านี้ New Fusion Specialization Available Purifier ว้าวเดี๋ยวเรามาดูกันมันคืออะไรนะ โอเค ตอนนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะครับเหนื่อย บ๊ายบาย